สวัสดีทุกท่านนะผม อยู่กับผม QBD Gamer วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Anime Fighter Simulator นะผม วันนี้ผมจะค่อนข้างรีบพูดนิดนึงนะผมพอดีว่า ผมได้ข่าวจาก Facebook นะผมในกลุ่ม Face Anime Fighter นะ มันมีคนโพสต์ไปเยอะมากเลยว่า มีตัวละครบั๊ก damage นะผม บั๊ก damage ยังไงนะผม เป็นตัวละครที่ damage ข้ามขั้นนะผมแถมราคาคุ้มค่าซะด้วยนะผม ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กจริงหรือเปล่าแต่ว่าในกลุ่มก็น่าจะเป็นบั๊กจริงนะผมไม่รู้เขาจะแก้ตอนไหนนะ ผมจะเลยผมเลยจะผมเลยค่อนข้างที่จะรีบมารีวิวในตอนนี้เลย เพื่อที่จะไม่ตกข่าวนะผมและรีบทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะผมโอเค ตัวละครที่ได้ชื่อว่าบั๊ก damage นะผมตัวนี้มีชื่อว่า Mad Gunner นะผม Mad Gunner สามารถหาได้จากร้าน shop ราคา เก้าสิบเก้า Robux นะผมอยู่ที่หน้านี้เลย อยู่ตรงนี้นะผมในขายนะวันนี้นะผมก็คือ Mad Gunner เก้าสิบเก้า Robux ในวันที่ผมอัดนะผมก็คือวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง ก็คือ สิบสาม ธันวาคม คือวันจันทร์นะผมก็สามารถมาซื้อกันได้นะ ก่อนที่เขาจะแก้บั๊กนะ ตัวละครที่ผมจะมาเปรียบเทียบกับ Mad Gunner ก็คือมุดด้านะผมมุดด้าจาก ด่าน Chimera Ant นะผมก็คือด่าน Hunter นั่นเอง damage ผมจะให้ดูนะผมผมจะเอาเป็นตัวนี้ damage อยู่ที่ สิบแปด เอ็ม นะผมแล้วก็ Mad Gunner อยู่ที่ เก้าจุดเก้า เอ็ม นะผมผมจะเอามุดด้ามารีวิวก่อนนะผม ในส่วนของค่าสรุปนะผมจะใช้เป็น ดี พี เอส ตรงนี้นะว่า damage มันโกงยังไงนะผมส่วนตัวที่ผมจะมารีวิว ตัวส่วนตัวที่ผมจะนำมาทดสอบด้วยก็คือชินอจากด่าน เอส เอ โอ หรือ Sword Art Online ได้เนี่ยผม อ่านผิดอ่านถูกยังไงไม่รู้นะผมพอนี้ค่อนข้างที่จะรีบมากๆเลยสาพร้อมเสร็จปุ๊บอัดเลย เจ๋ง ผมจะปิดในส่วนของ Auto Clicker ไว้นะผมผมจะเปิดแค่แอนิเมชันในการโจมตีนะ โอเค ไปเลย ในส่วนของบุดด้านะผม บุดด้าใช้ระยะ บุดด้าใช้ระยะเวลาในการทำ skill ก็คือหกฮิตนะผม นะผม อ่ามาดูกัน มุดด้านะผม ดี พี เอส สูงสุดของเขาอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะผม หรือ ห้าสิบหก เขาที่เห็นเมื่อกี้นะผม อยู่ที่ ห้าสิบหก เอ็ม นะผม โอเค เรามาดูในส่วนของมุดด้าแล้ว ผมจะให้ดูในส่วนของ Mad Gunner ต่อกันเลยนะผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัว อ่ะ เจ็ดสิบสอง เอ็ม นะกัน เมื่อกี้เจ็ดสิบเห็นมันเด้งมา เจ็ดสิบสอง ก็เอาเป็น เจ็ดสิบสอง แล้วกันนะผม โอเคผมพอดีเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยผมเลยขอทำการมารีวิวกับตัวใหม่ที่มันกำลังจะเกิดเลยกัน ที่มันกำลังจะเกิดกันเลยนะครับผมพอดีเมื่อกี้เผลอมีคนเรียกนิดๆหน่อยๆก็เลย ผิดพลาดนะผมก็ขออัดใหม่แล้วกันนะโอเคเอาใหม่ผมในส่วนของ Mad Gunner damage เก้าล้านเก้าแสนโจมตีชินอนะผมในส่วนของบุดด้าทำ damage ไป ทำ damage ดี พี เอส ไปก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบสอง เอ็ม นะผมมาดูกันว่า Mad Gunner จะให้เราได้เห็นเท่าไหร่กันนะครับผมโอเคไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Mad Gunner ใช้ระยะเวลาในการใช้ระยะเวลาในการโจมตีหกฮิตนะผม
<laughs> Yeah, boy.
ทำไปหนึ่ง billion ครับผม ทำเป็นทำไปเล่นไปนะผมใช้หนึ่ง ตัวเดียวนะ damage เก้าล้านนะผมเก้าล้านเก้าแสนตีมันตีไปสิบล้านก็ได้ผมสิบล้านทำ damage skill หนึ่งครั้งหนึ่ง billion นะผมมันข้ามไป มันข้ามไปขนาดไหนครับท่านผู้ชม คุณลองคิดดู ตีตีสิบล้านใช้ skill พันล้าน <laughs> เทียบกับวุดด้าที่ตี จะยี่สิบล้านอะทำ skill ไปแค่เจ็ดสิบสอง M นะ แต่ Mad Gunner มันทำไป หนึ่ง billion อะแล้วคิดสภาพนะคุณผู้ชม ถ้าคุณซื้อมาสักสองสามตัวอย่างเงี้ยแล้วมารุมอะโอ้โห มันแบบ มันเยี่ยมนะ โอเค ผมจะลองไปรีวิวกับตัวละครนี้แล้วกันนะผม ผมจะเอามา ผมจะนำมาลองรีวิวกับตัวละครด่านนี้นะ ด่าน Empire Animation ก็คือด่าน Breach นั่นเอง รีวิวกับฮักโกะนะผม โอเคไปเลยสองตัวนะ เลือดเจ็ดสิบเจ็ดเลือดสิบเจ็ด billion เลยนะเยอะๆมากๆเลย ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะการโจมตี ท่านผู้ชมดูดิ คือมันไม่โจมตีแค่หนึ่ง billion จริงๆนะเว้ย มันตีไปเจ็ด billion อ่ะสองตัวนะ ถ้าสมมุติว่าผมทำมันเวลตันอ่ะ damage ห้าร้อยยี่สิบ billion อ่ะ คุณคิดว่ามันจะโจมตีเท่าไหร่ <laughs> คิวหลักคิวก็ไม่ใช่แค่ฝันอ่ะ ผมมั่นใจอ่ะ แต่ว่า damage อยู่แค่ ดี พี เอส นะผม ดี พี ซี จะไม่ได้จะไม่ได้เยอะอะไรนะผมก็ประมาณนี้ในส่วนของ Mad Gunner นะผมคลิปนี้ผมค่อนข้างจะรีบมารีวิวพอสมควรนะ เพราะว่ากลัวเขา ผมรีบมาอัดก่อนที่เขาจะมาแก้ bug หรืออะไรนะผม ผมไม่แน่ใจในส่วนของข่าวในส่วนของข้อมูลที่ผมพูดให้ผู้ชมฟังนะผม แต่ว่าผมอ่านมาจากกลุ่มนะว่ากลุ่มเขาบอกว่ามันตัวละครบัค damage ก็ประมาณนี้ในส่วนของ Mad Gunner นะผมราคา เก้าสิบเก้า Robux สามารถไปหาร้านกดหรือสามารถซื้อกันเองได้เลยนะครับผม เพื่อที่คุณจะสามารถปั้นทีมจากระดับ newbie กลายเป็นระดับโปรได้ภายในเร็ววันนะผมสำหรับคนมือใหม่สามารถรีบใช้เวลาช่วงนี้ปั้น ไอ ดี ให้ของคุณให้เก่งขึ้นได้ในเวลาช่วงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง QBD Gamer นะครับผมสำหรับคนที่อยากให้ทำคอนเทนต์แนวอะไรเกมอะไรหรือ map อะไรของ Roblox ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ